สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับ ฝนตกครับผม นอนอยู่ห้องกับเบื่อเซ็งครับ ออกหาเลาะตกปลาครับผม บรรยากาศฝนตกรินครับ มื้อนี้ก็ได้เป็นเหยื่อสดครับ เป็นเหยื่อหัวใจไก่ครับผม เดี๋ยวมาลองลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ครับผม เป็นเหยื่อสดครับ เหยื่อหัวใจไก่ บรรยากาศเย็นๆ ครับผม ไปลุยนำกันเลยครับ ไป บรรยากาศฝนตกริน ลมว่อยๆ ครับผม หมายคลองธรรมชาติ ขออนุญาตลงเบ็ดครับ เอาละครับ เอาละครับ ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อันนี้ครับ ผิดคิวครับผม ผิดคิว ใหญ่หลวงเลยครับ ประมาณ 10 โลครับผม อู้ อู้ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ผิดคิวเลยครับ นี่ครับ มาตกปลาแต่บ่ได้ปลาครับ โอ้ เสี่ยงครับผม เหยื่อสด เหยื่อหัวใจไก่ จะได้ปล่อยนั่นแหละครับ พู้นน่ะ ดึงก็บ่ขึ้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ ประมาณ 10 กิโลครับนี่ ผิดคิวครับ พู้นน่ะ เอา ขออนุญาตปล่อยครับ เพราะว่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละครับ เพราะว่าเราบ่ได้หาเพิ่นครับ เรามาหาปลาครับผม ขออนุญาตปล่อยครับ คิดว่ามันปลาใหญ่แหละครับ ที่แรก คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับ ว่ามันจะสิหมานนั่นล่ะ คิวครับผม สวัสดีครับ